มีไซส์มีไซส์วิ่งเลยอุ่นอุ่นอุ่น เอาที่ตักให้พี่หน่อย โอ้โหคันนู้น โอ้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  ไซส์มีไซส์ ไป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  โอ้โหแห้งเลยโอ้โห
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ น้าปลาหมึกคนอีสาน Fishing Channel ความสุขอยู่ที่หมายและปลายคันครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองกับอีกสามสิบเจ็ดนาที เป็นนาฬิกาในรถนะครับผม ก็ วันนี้จะออกหมายแต่เช้าครับผมตื่นตั้งแต่ตีตีหนึ่ง <laughs> จะไปหมายดังครับนะนะจะไปหมายดังพาท่านผู้ชมลองลองไปไปดูเขาบ้างเห็นเห็นดังครับผมหมายนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปคลองขุดใหม่หรือจะไปคลองขุดแห้วเหมือนกันนะครับตอนนี้ <laughs> ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับผมนะนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปากซอย เอ แบค นะครับผมบางเสาธง ครับผมตรงนี้เป็นปากซอย เอ แบค นะครับผมดูจาก จี พี เอส แล้ว จี พี เอส ขึ้น เก้าสิบห้า กิโลนะครับผมจากที่ผมอยู่นะ ดูว่าเราจะไปถึงตอนกี่โมงตอนนี้ก็ตีสองสามสิบแปด สามสิบเก้าพอดีครับผม ไปถึงสักกี่โมงเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงครับนะนะ เพราะความสุขอยู่ที่หมายและปลายคันไป โอเคครับนะนะตอนนี้ผมก็ถึงที่หมายแล้วครับ ตีสี่กับอีกสามสิบเก้านาที ตามจริงมาถึงแต่ตี ตีสี่ตรงเนาะ ก่อนนั้นแหละครับเพราะว่า ก็เลือกเลือกจุดอยู่ครับ เช็คดูว่าจุดไหน หน้าที่จอดรถสะดวกแล้วก็ยังไง ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าปั๊ม เอส ที เอส นะครับ
นะยังหาที่ลงไม่ได้นะครับเพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้แล้วเราก็ไม่มั่นใจ มันยังมืดอยู่ด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะตีห้าแล้วครับผม <laughs> ก็ประกอบด้วยความมืด นะปลาเล็กก็มีความกลัวนิดนึงแล้วน้าปลาหมึกก็เลยระแวงนิดนึงก็เลย ลองหาดู อะไรเนี่ย เดี๋ยวถามน้าเขาก่อน นี่เขาลงไปนี่ไง เดี๋ยวน้าปลาหมึกขอ ลงไปถามน้าเขาก่อนนะครับพอดี ตอนนี้ ครับผมแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากับอีกสามสิบ สามสิบเก้านาทีนะครับก็ยังยังมืดอยู่ เดี๋ยวผมจะมาลอง มาเริ่มผสมเหยื่อแล้ว พอดี ก็คุยกันนะนะด้านข้างเขา แนะนำให้ลงช่วงนี้ครับช่วงนี้ปลาเข้าเป็นไซส์ใหญ่ ลุยครับ ลุยครับผม มาดูว่า น้าปลาหมึกหอบเหยื่อมาจาก สมุทรปราการ บางเสาธง จะถูกปากน้องปลาคลองขุดใหม่ ลาดหลุมแก้วหรือเปล่า คือนี่เลยครับน้าข้างๆตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกเลย
โอ้ตัวตะโกกนะนี่
ไม่ใช่
อุ้ยยัง
กระโกกใหญ่อะ กระโกกกับยี่สกไทย
ตะโกกครับ
โกกก็กกใหญ่อะกก
ตะโกก ครับตะโกกใหญ่มากเลยครับผม
ไซโล ไซโลอะ
ไซโลเลยครับตัวแรกของน้าด้านข้างนี่น้าชื่ออะไรนะครับ
นัดนัดครับ
น้าอัด
นัดนัด
น้านัดนะครับผมโห เพิ่งลงคันเสร็จครับ
เออเพิ่งเพิ่งลงเมื่อกี้กระชากเลยผมยังงงเลย
จัดเลย เออ โอ้โหคลองขุดใหม่สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปลงเหยื่อนะครับทีนี้น้าน้านัดจัดไปแล้ว <laughs> ให้เราได้ลุ้นแล้ว
ฮะได้
ขออนุญาตลง YouTube นะครับนะ
ได้ ครับผมได้ลงแล้วมีตัวแล้ว
นี่ นี่ตัวแล้ววันนี้เราชื่นใจขึ้นมาแล้ว <laughs> ครับ สองคันเลยสองคันสอง ไม่อยู่สักคัน
เข้าต่อเลย
<laughs> เห็นตัวเลยเมื่อกี้นี่หลุด
เห็นตัวอ่ะ
ครับเห็นแล้วไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
มันดินหรือว่าอะไรครับ
ตะเพียนครับ แต่ไอตัวที่กระชากแรงๆตัวแรกนี่ไม่เห็นตัว นี่มันกินอยู่ในกลางไง ไอตัวนี้กินอยู่ตีเบ็ดไปติดฝั่งนู้น <laughs> ต้องมาให้ถึงคลองขุดใหม่ให้ได้ ครับผมนะนะตอนนี้ก็เก็บคันเรียบร้อย
แค่นี้
ก็เลยย้ายขึ้นมาด้านบนนะครับ เขานานาเขาบอกว่าด้านบนนี้น้ำจะไหลค่อยกว่านะครับก็เลยย้ายขึ้นมา โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัน
สวัสดีครับนั่นเลยนั่นเลยครับ
<laughs> ค่ะ
อ่ามันยาวขึ้นไปแล้วตรงตรงตรงนั้นตรงตรงนี้แยกมันจะเป็นหมู่บ้านสัตว์ผลิตด้านใน
ครับ
ด้านโน้นก็ก็คนเยอะฮะถ้าไปตรงนั้นนะครับ ตรงนี้อ่าลองตรงนี้ก็มันมีคนเคยมาลงไอ้ช่วงรอ
เมื่อกี้ก็ ดึงสามคันนั่นเลยได้ตัวหนึ่ง
ครับผมเป็นเป็นปลาอะไรครับปลานิล
ปลาไอปลากระมังครับ
ปลากระมังใช่ไหมฮะ
ของผมน่าจะสายขาวจะ
แต่เส้นเส้นแปลว่าคนยังไม่เยอะเท่าไหร่เส้นนู้นก็มีมาต่อไปมันเลยวัดสุทาวาสมาตัวนี้กำลังดัง
เมื่อเช้านี่น้าตรงนั้นได้ตะโกกไซส์โลกว่าเลย
นู่นครับ ครับ
โอ้ตะโกกไซส์ใหญ่มาก ครับผมนี่
เพราะว่าที่ผมจะไป
น้านัน
ผมจะไปพิจิตรก็เลยครับจะมา
ช่องคน
คันคันที่แมนคนชนบทครับอ่า
คนชนบทครับผม
เขาจะหากินอยู่แถวๆนี้แหละครับ
<laughs>
ถ้าคอยดูน้ำปลาหมึกอยู่
ก็มาเจอกัน
มาที่แต่ก่อนก็ได้เนาะครับก็
ได้ครับผมลูกคุณโจม
แวะเวียนมาเยี่ยมน้าปลาหมึกครับวันนี้ อ่าวันนี้มามาเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมา take care มา take care วันนี้มา take care เนาะมา
<laughs>
take care น้าปลาหมึก
ก็ ได้ พี่นันครับผมช่วยแชร์ location ไปให้ ตามผมจะมาตาม map ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา เอาของมาฝาก
มีของฝากด้วยครับผม
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรของมาฝาก
เอาดึงดึง
โอ้มีไซส์มีไซส์ เล็ก มีไซส์มีไซส์วิ่งเลยอุ่นอุ่น อุ่น เอาที่ตักให้พี่หน่อย ถึงแล้วครับ
โอ้พี่บอกว่ากดถ่ายอันนี้
เหรอ
เออ ดีนะหนูกดอันนี้แหละ
กดกดถ่ายเออถ่ายมาตอนเมื่อกี้
อืม
เออ กดเลยกดเลย โอ้ครับนะนะเสียดายกล้องหลักไม่ได้กดถ่ายแต่ว่ากล้องนาเล็กกดถ่ายไว้อยู่เอากล้องตัวนั้นดีกว่านะเล็ก ผมมาถึงแล้วครับคลองขุดใหม่ ป๊าดนะนะขนาด โอ้เดี๋ยวเราค่อยชั่งนะครับ โอ้น่าจะโลกว่าครับผม มาถึงแล้วครับคลองขุดใหม่ <laughs> โอ้ ผมว่าคุ้มค่ากับวิ่งมาตั้งหลายโอ้พี่นันมา <laughs> ได้ของฝากอีกครับ
โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมอ่าโอ้
ไม่ได้อะไรมาฝากพี่นันเลย
อ่าโอเคครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด
โอ้น่าจะโลกว่าอยู่นะครับรุ่นนี้ น่าจะโลสองโลสามอยู่ เดี๋ยวเราค่อยชั่งนะครับผม
เหยื่อ
ตอนนี้
เหยื่อเหยื่อดีตีแล้วนอน เหยื่อน้ำปลาหมึกครับเหยื่อน้ำปลาหมึก
พี่บอกนั่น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 ข้างหลังข้างหลัง
เอาอีกแล้วเหรอ เอาเอาอีกแล้วครับผม
ดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วโอ้โห
ครับพี่เหรอ
ใช่นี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 ่คันนี้
คันนี้คันนี้นะปลาหมึกคันนี้ ด้วย
โอ้เอาพร้อมกันเลยครับนะนะโน่นะตัวครับ
<laughs>
โอ้ไม่อยู่ห้องคันนี้นะปรากฏครับคันนี้ก็ได้คันนี้คันนี้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แต่ดึงแต่ดึงครับเมื่อกี้ดึงอยู่ โอ้อยู่อยู่อยู่ ได้อยู่นะปรากฏได้อยู่
โอ้กระมังตัวเริ่มเลยครับโอ
กำลังกำลังกำลังค้รับอันนี้
ย
อันนี้กำลัง
นี่ โอ
พอดีครับพอ้ดีโอ้โห
ยสุดยอดเลยครับเกียรติมากเลยครับ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับนี่อ่านะฮะนี่โอ้สวยครับสวยงามมาแล้ว
สวยงามครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
อ่า เอาถ่ายรูปเลยครับเซลฟี่กับอ่า ครับผม
โอ้
อันนี้เขาจะดึงไม่แรงแต่ถ้า ถ้าปลานิลเขาจะโอ้โหกระชากเลยสวยงามครับสวยงาม
ผมว่าจะลงสักสิบคันไม่ไม่ถึงแล้วครับตัวนี้ห้าหกคันนะ
อันนี้ปั้นเหยื่อไม่ทันครับปั้นเหยื่อไม่ทัน
ครับ เดี๋ยวปั้นเหยื่อไม่ทันครับผม
ครับผมครับ
โอ้
เอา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 อันนี้ไม่ต้องถ่ายนะครับเป็นกับข้าวมาฝาก กับข้าวมาลง
ก็ ยัง ยังตะกุกตะกักอยู่เมื่อกี้ก็ลงคันเสร็จก็ได้เลยครับ ใสสวยๆเลยเรามาถึงคลองขุดใหม่แล้ว มีเจ้าถิ่นมาต้อนรับด้วย <laughs> เป็นน้านันนะครับผมน้านันจากช่อง อ่า คันที่แมนคนชนบทนะครับผม อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวน้าปลาหมึกจะขึ้น อ่าช่องช่องให้ตรงนี้นะครับได้ของฝากเยอะเลยครับผม ของฝากน่าจะหมดรถแก <laughs> เกรงใจเลยครับผม ก็เดี๋ยวนั้นๆจะอาจจะลงตรงนู้นด้วยสักคันสองคันหรือไม่ก็ยังไงเดี๋ยวคอยดูอีกทีหนึ่งครับ แต่ตอนนี้เรามาถึงคลองขุดใหม่แล้วแหละเพราะว่า ไซส์เมื่อกี้น่าจะโลกว่าเลยครับเดี๋ยวชั่งให้ดูตอนท้ายครับ ตอนนี้เราขอขอลงคันให้เสร็จก่อนครับแล้วก็เก็บของฝากนั้นๆเข้ารถไว้ก่อนเดี๋ยว <laughs> โอ้ เยอะครับแต่เยอะจริงๆนี่ครับใช่หมดนะครับนี่ข้าวเหนียวก็เอามาฝาก นี่ น้ำปลาหมึกก็ห่อข้าวมาแต่ว่า โอ้ ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณนันอัน คันทรีแมนคนชนบทนะครับผมทั้งกาแฟทั้งขนมทั้งลูกอมเต็มเลยครับผม <laughs> โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวลงคันลุ้นกันต่อครับผมทั้งวันครับวันนี้ โอเคครับนะนะเจ็ดแปดโมงเดี๋ยว ขออนุญาตเอ่อเอาข้าวให้เจ้าที่ก่อนนะครับ หลังจากที่เจ้าถิ่น <laughs> ซื้อข้าวมาฝากเป็นข้าวของน้านันนี่ครับผม นี่นะครับผม เออกินข้าวกินปลาน้ำลูกน้ำหลานให้จะให้ลูกให้หลานเจ้าขาดปลอดภัยมันหมานมันหมานเด้อแม่เด้อ อ้าว จ้ะ อ๋อตัวนี้มันต้องเป็นโลกหัวผมครับ ตายเด้อ อุ้ยคันนู้น
โอ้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 
ไส้ไส้ โอ้นะ คันเกือบท่วมครับผม <laughs> ก็ ไซส์นี้น่าจะหกเจ็ดขีดหกขีดได้แหละ เป็นนางฟ้าตัวที่สองของเราครับผม <laughs> เรามาถึงคลองขุดใหม่กันแล้ว น้ำไหลแรงครับแต่ก็มีแต้มให้ได้ยนโฉม อันนี้ตัวที่สองนะครับผม สวยงาม นาเล็กขอผ้าหน่อยผ้าข้างหลัง
ได้ไหม
ได้ครับ
แรงไหมเยอะยัง
ได้ ปลานิลไซส์สวยๆสามตัว
เอาไปเยอะเหรอ
ครับตะปูไม่ใช่ปลากระมัง ปลากระมังก็ไซส์โอ้โหมันอย่างนะครับ เยอะอยู่นะแต่ว่ามันเราไม่ได้ตีไกลตีลงในกลางมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ครับตีฝั่งมันไม่กินเลยตีลงในกลาง ขึ้นนะ คันแรกเลย
ไม่ตรงนู้นมันเงียบแล้วไงผมว่า ไม่กินเลย ไม่ ย้ายเลย ตอนนี้ขึ้นดีด้วยเขา
ครับ เอาเลยนะลงด้วยกัน
น่าจะ น่าจะแรงที่คอ
แห้งเลย น่าจะหลุดแล้ว นั่นโอ้ไซโก้เลย
มามา
อืม
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้
<chuckles>
ครับ โอ้ มาอีกแล้วครับนางฟ้า คันสวยเลยครับผม
ค่ะ
รึระวังตา เดี๋ยวนะปลาหมึกโอ้ มีลงน้ำอีกซะ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก แปดขีดประมาณนี้แหละครับ จากประสบการณ์นะ โอเคครับมันหมานครับนางฟ้านางฟ้า โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าคลองขุดใหม่รถเยอะเหลือเกิน เสียงดังครับ แต่สวยงามนะครับผม วันนี้นานามาเยอะเหมือนกันเยอะมากเลยทีเดียวแต่เราก็ยังไม่แห้วนะครับมีแต้มด้วยแต้มสวยเลย มาตามหานางฟ้าครับนางฟ้าที่คลองขุดใหม่เห็นนานาเขาได้นางฟ้าก็อยากเจอนางฟ้าที่สวย ได้เจอครับผมเดี๋ยวนะปลาหมึกเอาอยู่สถานการณ์จริงๆน้ำแรงๆน้ำเชี่ยวอย่างนี้ เรายังมีตัวนะครับเราไม่แห้ว เดี๋ยวมาดูแต้มกันครับ ปลาเล็ก กะกะดูก็ตัวละโลก็น่าจะ เอ้า เอ้าไม่ใช่หนึ่งว่า อันนี้ปลากระแยงครับผมปลากระแยงมีตัวเดียววันนี้ ฮึบ อู้ อู้ เป็นไงล่ะครับ เป็นไงครับนางฟ้าน้าปลาหมึก เดี๋ยวหยิบนางฟ้าให้นานาดูหน่อยขอถ่ายรูปกับนางฟ้าหน่อย
เดี๋ยวก็ร่วงน้ำหรอก
ไม่ร่วงหรอกเชื่อพี่เถอะให้ดู ก็เดี๋ยวดูให้ดูไซส์ครับผม นี่ฝาถังสีนะครับอันนะ อันนี้คือตัวใหญ่สุดมันมีตัวรองอีกตัวหนึ่ง นี่นี่ตัวนี้ก็ลองกันนะครับตัวนี้น่าจะประมาณแปดขีด ตัวนี้น่าจะประมาณกิโลหนึ่ง ก็เป็นปลานิล ปลานิลกี่แต้มนะเล็กสี่แต้ม ประมาณนี้เลยครับนะนะหมานหมานครับผม โอ้พี่น้องครับ นางฟ้าคลองขุดใหม่ ปทุมธานีลาดหลุมแก้ว ป๊าดมันใหญ่คักแท้ ตัวสวยเลยครับผมมาฮอดบ้านใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมง <laughs> เหย้าเลยครับผมมื้อนี้คนก็เหย้าปลาก็เหย้า
มันหมานครับนะน่า โอ้โอ้มีโอกาสต้องไปซ้ำใหม่แท้ครับ เพราะว่าน้ำดีๆนี่ ผมว่านี่ ไส้นี่นี่ ตัวละโลนี่บ่ธรรมดาเลยครับผม ตัวนั้นก็แปดขีด ตัวพุ่นก็ห้าขีด ตัวนั้นก็สามขีดป๊าดที่โถหมานแต่นับปลาหมึกนี่ <laughs> โอเคครับนะน่ะแปรรูปเป็นกับข้าวกันครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ